เป็นศูนย์รวมศาสตราเจริญรุ่งการวิชาล้อมรวมปัญญาเถิดไทย
มหาวิทยาลัยเธอทำรงไทยให้เจริญชั่วการนานไกล
เราดุจแสงแรงรุ่งแห่งปัญญา งามประภาเรืองรุ่งเชิดชัน
เราภูมิใจไฟสามัคคียึดมั่นเทิดทูนรักสถาบันสรรสร้างศักดิ์ศรี
รวมแรงใจไมตรีสู่สถานพาแรงเราเรื่องประการด้วยใจประสานสัมพันธ์น้องพี่ ชูธงเหลืองเทา ผู้ล่าปาทพีร่วมใจรักภักดีทวีสุขสันต์นิรันดร เด่นตระหง่านสถานอินศึกษางามองทิวปลิวบอกมาเรื่องเขาเด่นตารุ่งเรืองอารามสถาบันเราร่มเย็นเด่นงามผู้มหาสารคามสมนามประกองขจรไกล เป็นศูนย์รวมศาสตราเจริญรุ่งการวิชาล้อมรวมปัญญาเถิดไทย
องค์ปัญญามหาวิทยาลัยเธอทำรงไทยให้เจริญชั่วการนานไกล
เราดุจแสงแรงรุ่งแห่งปัญญา งามประภาเรืองรุ่งเชิดชัน
เราภูมิใจไฟสามัคคียึดมั่นเทิดทูนรักสถาบันสรรสร้างศักดิ์ศรี
รวมแรงใจไมตรีสู่สถานพาแรงเราเรื่องประการด้วยใจประสานสัมพันธ์น้องพี่ ชูธงเหลืองเทาผู้ล่าปาทพีร่วมใจรักภักดีทวีสุขสันต์นิรันดร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัทนาผงกระโทก นิสิตแพทย์แผนไทยประยุกต์ชั้นปีที่สี่ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ วันนี้ก็มีสาระความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรไทยมาฝากท่านผู้ฟังค่ะ คุณผู้ฟังคงจะรู้จักกระเทียมกันเป็นอย่างดี และเชื่อว่าทุกท่านคงจะรับประทานกระเทียมกันเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ท่านทราบหรือไม่ว่ากระเทียมที่เรานำมาเป็นอาหารทุกวันนี้นะคะ ก็ยังมีประโยชน์ในทางยาและสามารถนำไปใช้ในการรักษาโรคได้อีกด้วยค่ะ กระเทียมที่เรานำมารับประทานเป็นอาหารนะคะ มีอยู่ด้วยกันสองประเภท คือ หนึ่ง กระเทียมต้น กระเทียมต้นจะไม่มีหัวนะคะ จะนำมารับประทานคือจะใช้ลำต้นและใบเป็นพืชผักสดนะคะ ชนิดที่สองคือกระเทียมหัว จะมีลักษณะเป็นกลีบและจะนำหัวที่อยู่ใต้ดินมารับประทานค่ะ กระเทียมหัวนะคะ ก็จะมีอยู่สามสายพันธุ์ด้วยกัน สายพันธุ์ที่หนึ่งคือสายพันธุ์เบาจะมีหัวกลีบลักษณะเป็นสีขาวและมีขนาดเล็ก แต่ว่าสายพันธุ์นี้นะคะ จะมีกลิ่นฉุนมาก สายพันธุ์ที่สองคือสายพันธุ์กลางจะมีหัวขนาดกลางนะคะ มีกลิ่นฉุนเล็กน้อยค่ะ ชนิดที่สามคือสายพันธุ์หนัก ชนิดนี้นะคะ จะมีหัวขนาดใหญ่ แต่ก็มีกลิ่นฉุนน้อยกว่าสายพันธุ์เบาและก็สายพันธุ์กลางค่ะ สารสำคัญที่พบในกระเทียมนะคะ ก็คือน้ำมันหอมระเหยอันซิลินค่ะ น้ำมันหอมระเหยอันซิลินนี้นะคะ ก็จะทำให้กระเทียมเนี่ยมีกลิ่นฉุน มีรสเผ็ดร้อนค่ะ เมื่อเรานำกระเทียมสดมากลั่นด้วยไอน้ำนะคะ เราก็จะได้เป็นน้ำมันกระเทียมออกมา ในน้ำมันกระเทียมนะคะ ก็จะประกอบด้วยสารอาหารมากมาย อย่างเช่น กรดไขมัน โปรตีน คาร์โบไฮเดรต กรดอะมิโน ธาตุเหล็ก แคลเซียม วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง และวิตามินซีค่ะ สารอินซูลินนี้นะคะ ยังมีฤทธิ์ไปกระตุ้นให้มีการหลั่งอินซูลินด้วยค่ะ ทำให้มีการใช้น้ำตาลในเลือดมากขึ้น มีฤทธิ์ลดน้ำตาลในกระแสเลือด จึงมีประโยชน์ต่อผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยเบาหวานรับประทานกระเทียมเป็นประจำก็จะช่วยลดน้ำตาลในกระแสเลือดได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ กระเทียมยังสามารถลดความดันโลหิตสูงที่เกิดจากไขมันอุดตันในหลอดเลือดได้ด้วยค่ะ เนื่องจากต้องรับประทานกระเทียมนะคะ เป็นประจำติดต่อกัน สิบห้า วัน ก็จะสามารถลดความดันโลหิตได้นะคะ ก็จะเห็นผล แต่ในระหว่างนี้ก็ควรตรวจวัดความดันโลหิตเป็นประจำด้วยนะคะ เพื่อตรวจเช็คสุขภาพค่ะ นอกจากนี้นะคะ กระเทียมยังช่วยกระตุ้นการบีบตัวของผนังกระเพาะลำไส้ค่ะ ช่วยเกี่ยวกับป้องกันการเกิดโรคท้องผูกและช่วยขับลมในกระเพาะอาหารได้ค่ะ และป้องกันการเกิดโรควัณโรคด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าสมุนไพรไทยเรา มีสรรพคุณมากมาย แล้วก็หลากหลาย หวังว่าสาระความรู้วันนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังนะคะ สำหรับท่านที่ไม่ชอบรับประทานกระเทียมก็ลองหันมาทานดูบ้างค่ะ เพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพของท่านค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ